เยอะ6นี่บอสน่าจะเป็นบางดาของ X5 นะ หรือ X1 นี่แหละ ลองบอส นั่นไง ใช่เลย บางดา Warning แต่ภาพมันของ X5 นะ มาเลย สวัสดีครับ ชาวเกมเมอร์ทุกคนพบกับรายการ แคสเกมจัง TV โอเค ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม ROCKMAN X DiVE Offline ครับผม โอเค หลังจากครั้งที่แล้วนะ ไปที่ในเหมืองนะ ของ X แรกไปนะ ต่อไปดาวต่อไปนะ ไปที่โรงงานต่อ X แรกเหมือนกันนะ โอเค ดาว3ครับผม
戦わなければ。
โอเค ตัวก็เกือบจะครบแล้วนะ ตัว S เนี่ย โอเค ตัวที่จะใช้นะคือเซโร่นะเปลี่ยนเป็นบ้างเซโร่ระดับ
任せておけ。
S เลยนะผม แล้วก็ใช้เซเบอร์ B ดีกว่า ใช้ดาบ B แล้วก็บัสเตอร์ เอานะบัสเตอร์นี้นะมด บัสเตอร์ของ X3 ไปแหละ ไอของเซโร่แหละนะ โอเค ไปดีกว่า มา เซโดแรงแรงสามเท่านะผม Ready อันนี้น่าจะเป็นดาบช้างนะ ดาบช้างของเอ็กแดง เฮ้ย ชิป ดู skill มัน คือได้ โคตรแรงเฮีย คือได้ เพิ่มเลือดเลยนะ แต่บัตเตอร์มันยังไงมึง บัตเตอร์ก็โอเค ยิงทีละจุด ยิง10 นัดนะ บัตเตอร์ของ อันนี้เป็น mod นะ mod บัตเตอร์เซโร่ ฮึบท็อป มาเสยเฮ้ยฮิดะเอะ ฮึบ โอเคเยี่ยมผ่านย่อยแรกนะผม โอเคย่อย2ครับผม
行くぜ。
Ready ฮึบ เอานี้ก่อนเพิ่มความเร็วฮึบ ส่วนชิปเอโอเมก้านี่ก็มอดเหมือนกันนะชิปโอเมก้าเนี่ย แรงเลยนะ มีโอเมก้ากับเอฟอเต้นะ ฟอเต้เอเอเซ่ คิดได้ เอาให้ไปได้เลย นึกว่าต้องสู้ คิดได้ ชิป อุ้ยเดี๋ยว มีป้องกัน มีกำบังอยู่ คิดได้ ใช้บัตเตอร์มั่ง บัตเตอร์ก็เบาเบา คิดได้ โอเคต่อไปย่อย3ครับผม
任せておけ。
โอเคนี่น่าเจอบอส บอสอะไรอินโท X2 ตัวอย่างใหญ่อะ มา คือได้ แป๊บเดียว แป๊บเดียว one shot one kill นะผม ยกนิ้วโป้งให้ โอเคต่อไปเตะ4ครับผม
行くぜ。
Ready ฮึบชิบ ไปเลยหมุนหมุนปั่น คือได้ แม่งมาไล่ตามเลยนะไอ้ท่าไอ้ เนี่ยไล่ตามเลยนะ โหดกว่า คือได้ คือได้ โอเคนี่ข้างล่างน่าจะเก็บ power up คือได้ ที่จริงไปข้างล่างไปข้างบนก็ได้นะ ทางเดียวกัน คือได้ โอเคเซเคลียร์ โอเค เฟส5ครับผม ย่อย5 Ready ไปเลยไปเลย ปั่นปั่นกระปินไป คือได้ ชิป คือได้ ฮอปฮอป โอเคใช้บัตเตอร์มั้ง บัตเตอร์น้อยใจแล้ว โอเค เซเคลียร์ โอเคต่อไปท้ายครับผม ย่อย6นะ ย่อย6นี่บอสน่าจะเป็นบางดาของ X5 นะหรือ X1 นี่แหละลองบอส นั่นไงใช่เลยบางดา Warning แต่ภาพมันของ X5 นะ มาเลย มีสามย่อยนะ มีตาซ้ายตาขวาแล้วก็ตรงกลางนี่แหละ โอเคตายไป อีกหนึ่ง คือได้ เรียบร้อยครับผม โอเค stage clear ยกนิ้วโป้งให้ใช้เมนะ โอเคครับผมก็จะขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่นะคลิปหน้าผมสวัสดีครับผมโอเคไปละ bye bye นะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเคไป ละ